สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่อีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ตื่นเช้ามายายตุ๋ยก็อาบน้ำอาบท่าโกนหนวดโกนเคราให้เรียบร้อยยายตุ๋ยก็ได้รับออเดอร์อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าก็คือเมื่อคืน ลูกสาวยายตุ๋ย มาคุยกับพ่อใหญ่ แล้วก็มาถามว่าพ่อใหญ่อยากจะกินอะไรพ่อใหญ่ก็เลยบอกว่า ฉันไม่ได้กิน egg soldier มานานแล้วเขาบอก egg soldier ก็คือขนมปังพี่น้องขนมปังปิ้ง ขนมปังย่างแล้วก็ทาเนย แล้วก็มากินกับไข่ต้มพี่น้องไข่ต้มที่แบบต้มเป็นยางมะตูมเนี่ยก็ต้มอย่างนี้เนาะเป็นยางมะตูม เมื่อเช้าพออาบน้ำเสร็จ แกก็ถามยายตุ๋ยเลยนะพี่น้อง ถามบอกว่าเธอจำได้ไหมที่ลูกสาวบอกเมื่อคืนบอกว่าจะทำอะไรให้ฉันกิน ยายตุ๋ยก็เลยบอกอ๋อรู้แล้วก็เลยเนี่ยมาจัดการให้แกเลยพี่น้อง รีบจัดการให้แล้วก็ ยายตุ๋ยจะได้ออกไปเก็บผัก เก็บผักมากินกับน้ำพริกตอนกลางวัน บางทีก็กินเองนะพ่อใหญ่อาหารบางอย่างก็ เลอะเทอะก็ต้องป้อนแกพี่น้อง ตอนนี้ก็หกเรี่ยราดไปทั่วแล้วก็คือเหมือนเด็กอะ <laughs> เหมือนเด็กอะพี่น้อง ยายตุ๋ยก็ปล่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เก็บเอา คือทุกวันนี้ยายตุ๋ยมีตัวช่วยพี่น้องจ๋าก็คือ ลูกสาวจะเป็นคน มาถาม ถามว่าอยากกินอะไรแล้วแกก็ จะเป็นคนออเดอร์ยายตุ๋ยอีกทีหนึ่ง <laughs> ฟันไม่มีกัดขนมปังยังไม่ขาดเลยพ่อใหญ่ ปกติแล้วแกจะกินอย่างเงี้ยพี่น้องจ๋าตอนเช้า สมัยก่อนที่แกยังไม่เป็นอะไรเนาะที่แกยัง แข็งแรงไปไหนมาไหนได้แกก็ทำของแกเอง ทำขนมปัง มาจิ้มกับไข่ต้มอย่างเงี้ย แกก็จะวางใส่ที่วางไข่เนาะพี่น้อง แล้วแกก็จะเอาขนมปังไปปิ้ง มาหั่นเป็นชิ้นๆ ที่เขาเรียก soldiers ก็คือขนมปังพี่น้องมันจะตรงตั้งตรงอย่างเงี้ย หั่นขนมปังไปย่างแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นยาวๆอย่างนี้เนาะแล้วก็มาจิ้มจิ้มกับไข่ลวกคืนนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกว่ายายตุ๋ยจะได้รับออเดอร์อะไรอีก เพราะปกติแล้วลูกสาวจะเป็นคนมาคุย มาคุยก่อนนอนพี่น้องมาคุยกับแก มาถามว่าอยากจะกินป้าป้าอยากจะกินอะไร เสร็จแล้วแกก็จะออเดอร์ยายตุ๋ยอีกทีหนึ่ง
Pepper in there.
Pepper in there <laughs> ใส่ใส่พริกไทยด้วย ใส่พริกไทยพ่อใหญ่ด้วย กินขนมปังสองแผ่น ไข่สองฟอง อาหารเช้าพ่อใหญ่ เมื่อเช้านี้ไม่รู้พ่อใหญ่เป็นอะไรพี่น้องจ๋า ตอนที่ยายตุ๋ยลงมานี่แกก็บอกว่า เห็นลูกสาวไหม ก็เลยบอกว่าเขาลูกสาวเขาไปแล้วไงเขาไปทำงาน แกบอกว่ายังไม่ไปเดี๋ยวเขาอยู่ในลิ้นชัก แกบอก มีสองคนอยู่ในลิ้นชัก <laughs> ยายตุ๋ยก็งงว่าใหญ่เดี๋ยวนี้พูดแปลกๆ แล้วเนี่ยตอนที่ยายตุ๋ยกำลังป้อนแกอยู่เนี่ยพี่น้อง แกก็ถามหาปู่ เธอเห็นปู่ใช่ไหม แกถาม ก็เลยบอกปู่ที่ไหนอีก เธอต้องเอากุญแจให้ปู่นะ ปู่จะได้เข้าบ้านได้ แก แกบอกยายตุ๋ย <laughs> ไข่หมดสองลูกแล้วเดี๋ยวยายตุ๋ยจะถามแกว่าแกจะพอไหม แกอิ่มไหม Do you want one more? Do you want one more? ไม่เอาแล้วพี่น้อง หมดแล้วจ้าพี่น้อง ไข่สองฟอง ขนมปังสองแผ่นไม่หมด เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเคลียร์โต๊ะเคลียร์อะไรของแก แล้วก็จะเอาแกเข้าไปนั่งดูทีวีอยู่ในห้องแก ยายตุ๋ยก็จะไปเก็บผักเก็บอะไรมาทำกับข้าวยายตุ๋ยตอนกลางวัน เดี๋ยวไปเจอกันตอนยายตุ๋ยไปเก็บผักนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็อยู่ใน กรีนเฮาส์จ้ะพี่น้อง วันนี้อากาศ อากาศสลัวสลัวมีหมอกตอนเช้านะพี่น้อง ยายตุ๋ยก็ออกมาเก็บผัก อย่างที่ยายตุ๋ยบอก ผักที่อยู่ในสวนยายตุ๋ยเดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะว่ามีผักอะไรบ้างเนาะ ก็วันนี้ยายตุ๋ยจะมาดึงผักไอเนี่ยพี่น้องดูผักยายตุ๋ย คือมันจะถี่กันมากแล้วยายตุ๋ยว่าจะมาดึงให้มันเหลือต้น ต้นใหญ่ๆเอาไว้พี่น้อง แล้วก็ต้นเล็กๆมันเนี่ยยายตุ๋ยก็จะดึง จะดึงออกไป มีหลายอย่างพี่น้องปนกันอยู่ในเนี้ย มีหลายต้นเลย แล้วก็นี่ต้นเคล ต้นเคลอันนี้ต้นใหญ่ เคลสีม่วงนะพี่น้องอันนี้ เคลสีม่วง มันจะมีต้นแม่ของมันตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้องมันไม่ตาย มันไม่ตายนะ เนี่ยมันก็ขึ้นของมันเนี่ย มันจะมีดอกด้วยนะพี่น้อง อันนี้หนอนกิน มีหนอนกินมัน เนี่ย ก็เนี่ยที่เมล็ดมันร่วงลงไปก็จากต้นนี้เลยจ้ะ แล้วก็เนี่ยยายตุ๋ยพยายามจะดึงออกพี่น้อง ดึงออกไปแล้วก็มีมันจะมีอยู่หลายต้นต้นเคลเนี่ยต้นเคลยายตุ๋ยมันก็ มันทีกันมากต้นมันเท่าเข็มพี่น้อง ต้นเล็กมากเลยเนี่ยยายตุ๋ยพยายามที่จะเอาเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปพี่น้อง แล้วมันก็ยังมีหลายแบบหลายชนิดเลยนะพี่น้องที่มัน เมล็ดมันร่วงลงมาในเนี้ย มีหลายพันธุ์เลย อันนี้ก็คือ ที่เห็นสีแดงๆนี่ก็เป็นพวก Swiss chard พี่น้อง ต้น Swiss chard มีหลายสีเลยนะ สีแดงสีชมพูสีเขียว ต้นใหญ่มันก็มีเนี่ยพี่น้องดูเนี่ยอันนี้ก็คือ สีส้มเนาะ และนี่ก็สีเขียว ก็อันนี้ก็เป็นสีแดงเนาะ สีแดงมีหลายสีพี่น้องสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีชมพู มีเยอะ แล้วก็นี่พวกที่มันเป็นต้นฝอยๆอยู่เงี้ยยายตุ๋ยก็จะดึงออกให้หมดนะพี่น้องยายตุ๋ยจะดึงออกให้หมดเลยดูเนี่ยที่ยายตุ๋ยเดินย่ำเหยียบเข้าไปพี่น้องเหยียบย่ำเข้าไปไปดึง ดึงเอาต้นขยุ่มเลยนะพี่น้อง ความถี่ของมันในสวนยายตุ๋ยก็จะมีอยู่หลายอย่างพี่น้องเนี่ยผัก อันนี้ก็เป็น พาสลีย์ก็มีเนาะพาสลีย์แล้วก็พวกเอ่อ Swiss chard เนี่ยพี่น้อง Swiss chard ก็ขึ้น อยู่ในสวนเนี่ยอยู่ในเนี่ยก็เต็ม ต้นสีม่วงๆอ่ะพี่น้องอันนี้ก็คือ Swiss chard นะอันนี้ของปีที่แล้วพี่น้อง มันไม่ตายนะ ยายตุ๋ยนึกว่ามันจะตายมันก็ไม่ตายมันก็ขึ้นมาอีก ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ดูความถี่ของมัน ยายตุ๋ยก็จะพยายามขยุ่มเลยนะพี่น้องยายตุ๋ยจะขยุ่มขยุ่มออกมาเลยยายตุ๋ยก็จะเหลือเอาต้นใหญ่ๆเอาไว้ เอาไว้ไม่เยอะพี่น้อง แล้วก็อีกไม่นานมันก็จะเป็นดอกเนาะเนี่ยยายตุ๋ยก็ดึงออกมา ดึงออกมาเป็นกองแล้วพี่น้อง มีหลายแบบหลายสีเลยที่ดึงออกมาเนี่ยพี่น้องดู อันนี้ก็ต้นสวิตชาร์จยายตุ๋ย ก็ดึงออกมาด้วยก็มันก็ปนกันอยู่ในนี้แหละ เยอะเลยนี่ยายตุ๋ยก็เก็บได้กระมังหนึ่งจะเอาไปกินกับน้ำพริกพี่น้อง อันนี้ไปทำอ่อมก็อร่อยนะพี่น้องไปทำแกงอ่อม ดูต้นเล็กๆก็ยังขึ้นมาอีกเต็มเลยพี่น้องต้นเล็ก ดู ดินมันชุ่มไปตรงไหนมันก็ขึ้นมาหมดพี่น้องเพราะว่ามันมีเมล็ดอยู่แล้วเนาะเมล็ดมันอยู่ในสวนที่ยายตุ๋ยบอกว่าทำผิดมหันต์ก็คือ ยายตุ๋ยลดน้ำไปเยอะพี่น้องแทนที่จะลดเป็นช่วงๆไปให้มันขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแต่นี่ยายตุ๋ยมาลดทีเดียว เสียดาย ปีหน้าเอาใหม่ พี่น้องเห็นต้นนี้ไหม เนี่ย ต้นเนี้ยยายตุ๋ยเคยทำคลิปไปเนาะ มันจะเป็นคล้ายๆกับผักลิ้นปี่พี่น้อง เนี่ยมันจะออก มันจะออกรสชาติมันจะออกขมๆนะ อันนี้กินได้นะพี่น้องเนี่ยกินได้ เนี่ย มันจะเป็นพวก เอ่อ พันธุ์ตระกูลแดนดีไลออนนะพี่น้อง ไอ้ดอกสีม่วง เอ่อ ดอกสีเหลืองๆอะเนาะ เนี่ยกินได้พี่น้องอร่อย นี่พี่น้องดู ยายตุ๋ยจะขยุ่มออกมาอย่างนี้แหละ ต้นมันก็ใหญ่เลยนะพี่น้อง แต่ยายตุ๋ยจะไม่เอาไว้เยอะ อันนี้ก็เป็นผักกุยช่ายพี่น้อง อันนี้ยายตุ๋ยก็ไม่ได้ปลูกนะ เอาเมล็ด เมล็ดมันแห้งมันก็ร่วงลงมา มันก็เกิดของมันเองพี่น้อง มันก็เกิดของมันเอง สะระแหน่ตอนนี้โดนอากาศหนาวมัน มันจะออกเหลืองๆแล้วพี่น้อง ยอดมันจะไม่สวยแล้ว เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าโดนอากาศหนาวจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเด็ดเอายอดสะระแหน่ สะระแหน่ก็ไม่งามแล้วพี่น้องตอนนี้ สะระแหน่เริ่มเหลืองแล้ว สะระแหน่นี่มันก็จะเหมือนหญ้าพี่น้องจ๋า ขึ้นไปทั่วเลยสะระแหน่นี่ เข้าบ้านแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือกุยช่ายที่ยายตุ๋ยตัดไปรอบที่สอง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะได้ตัดรอบที่สามแล้วพี่น้อง รอบที่สองที่ยายตุ๋ยตัดไป เนี่ยขึ้นมาอีกแล้ว ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวนี่ยายตุ๋ยคงจะได้ตัดอีกสักสองรอบพี่น้อง พอมันถึงหน้าหนาวนี่มันก็จะยุบตัวลง ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่เสมอมา ก็มาเจอกันคลิปต่อไป ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเหมือนเดิมนะคะ เฮงๆปังๆจ้า มาเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ